จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เพจข่าวสามสีออนไลน์ขอแสดงความยินดี Congratulation กับน้องอิงฟ้าวราหะนะคะ ตัวแทนจาก Miss Grand กรุงเทพมหานครค่ะ คว้ามงไป เรามาดูtop five หน่อยว่าจะตรงใจคนไทยหรือเปล่านะคะ มาเริ่มต้นกันที่รองชนะเลิศอันดับ สี่ ค่ะ Miss Grand แพร่ค่ะ น้องมาริมาค่ะ รองชนะเลิศอันดับ สาม ค่ะ Miss Grand อ่างทองน้องหนูดีค่ะ รองชนะเลิศอันดับ สอง ค่ะ มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ค่ะ น้องทีน่าค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะไฮดี้ค่ะ และคนที่ได้มงในค่ำคืนนี้ก็คือน้องอิงฟ้าวราหะค่ะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนั่นเอง และเธอนะคะก็จะเป็นตัวแทนมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ ยังไงแฟนนางงามชาวไทยก็เป็นกำลังใจและ support เธอด้วยนะคะ เธอจะเอามงมาให้คนไทยแน่นอนค่ะ เพจข่าวสามสีออนไลน์ขอแสดงความยินดีกับอิงฟ้าวราหะ Congratulation ค่ะ